เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress แปดสิบเก้า หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
แต่น่ารักและอบอุ่นในฤดูกาลที่เราต้องเลี้ยงดูลูกนี้
งั้นเราให้พ่อเปิดคลิป
ให้ผมเปิดคลิปเหรอ
ครับพ่อ
โอเค เอาไปละ
ครับ
หนึ่งสองสามโยก็สวัสดีท่านอีกครั้งนะครับอยู่กับผมเกมเกมเมอร์คนเดิมนั่นเองแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Who's Your Daddy นะครับวันนี้เราก็มีอยู่กับใครบ้างเอ่ย
เบบี้และคุณ
แง่พี่ลิงครับ
โอเคไปเริ่มลุยกันเลยดีกว่า
ครับ
เพลงโคตรระทึกเลย Who You Daddy
อันนี้เราจะฆ่าตัวตายกันนะฮะผม
พ่อครับผมจะตายก่อนนะครับ
คือตอนนี้นะครับเราต้องบอกก่อนเลยว่าเรามีสัตว์เลี้ยงเอาเฮ้ยแมงมุมหายไปไหนอะทำไมมีหัวฟักทองมาอยู่ตรงกลาง
ติดแย่ง ป๊า
ยุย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 
ที่รัก พี่จ๋าไปพี่ไปเร็วจังเลยพี่
ขโมยขโมย ขโมย
พ่อ
ขโมยคุณนิวมานี่คุณนิวมานี่คุณนิวไปไหน
นั่นจะไม่ใช่ผมนั่นไม่ใช่ผม
พ่ออุ้มผมไหม
โอ้โหทำไม
พ่อ
อุ้ยกดเดี๋ยวกดเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกเยอะลูก ลูกเอายา
เล่นปากพ่อนะเล่นปากพ่อน่ากลัวจังเลยว่ะ
ลูกเอายา เฮ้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 
โอ้ยไป
ไปไหน
ไปเถอะ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
อ้า
พ่อ
ดิ้นยังไงดิ้นไม่เป็น
อย่าทำพี่ของผมพ่อ
ไม่แต่ผมโดนโดนดึงบางอย่างพลังงานบางอย่างเกิดขึ้นป๊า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 ปล่อยหนู
ไม่
พ่อ
ด้วยเถอะ
ไม่พอจะไม่ปล่อยให้ดูไปไหนดูลูก
เห็น
เดี๋ยว
กล้วยดิดูกล้วยดูกล้วยดูกล้วย
แต่ตูด ไม่เห็นกล้วยเห็นแต่ตีลังกาเห็นไหม
กล้วย อ๋อกล้วยหอมไหมกล้วยหอม
บันได
ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ยโอ๊ยงง
พ่อเอา พ่อหนูโหหกบันไดทำไมเนี่ยพ่อ
<laughs>
ไอ้นะพ่อ
โอ้
ลูกไม่มาดิมาดิเอาเอาปล่อยปล่อยลูกปล่อยลูกปล่อยลูก
ว้าว โอ้ยขอผมเดินบ้าง
ไม่มุมมุมกล้องแปลกๆอ่ะ
ไอ้มันปล่อยลูกยังไงปล่อยแล้ว
ไปหนูไป
ปล่อยลูกปล่อยลูก
ไปหนูไป
ปล่อยลูกปล่อยลูกปล่อยลูก
ไปหนูไป
ปล่อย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 
อ่า
ไปดิ
อ่าตอนนี้วิง
ปล่อยปล่อยแล้ว
ปล่อยบ้าอะไรในมือเนี่ย
เวียนครับพ่อ
ปล่อยแล้ว
ใคร
ตีลังกาเนี่ย
ปล่อยแล้ว
ใครจะเป็นลมครับโอ้ย <laughs> พ่ออุ้มพี่ไว้ครับพ่อ
ปล่อย โอ้ยโอเคขอบคุณมากที่อุตส่าห์ปล่อย โอ้ยกูตายควาย
เอ๊ะลูก
ไปพี่จ๋าไปฆ่าตัวตายไป
พ่อครับผมจะตายแล้วครับ
อะไรลูก โอ้โหดูลูกสองคนแบบหน้าแบบโคตรสปริงไหลลาว
พ่อผม
ลูกไปไหนแล้วลูกอย่าอย่า
เอาไม่อยู่แล้ว
ผมผมจะตายแล้วผม
เข้าไป ไม่ได้พอไปให้ไป
ไม่อยู่
ผมจะตายแล้วคร
ลูกอยู่ไหันวะลูกเดี๋ยว
บ
ไม่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนิวไปไหนไม่ได้ไม่ได้มาดิ
พ่อ
ระบาดกันมาเรียกสองคนโคตรเหนื่อยเลย ลูกไม่รู้อยู่ไหนคนนึงโคตรดื้อเลยไปไหนแล้วเนี่ย
พ่อ
หายไปเอายาก่อน
ครับผมเจอแมงมุมครับพ่
อ๋อ
โอ๊ยเปิดประตูไม่ได้
อ
อุ้ย นี่อะไรอ่ะรู้สึกแหลมๆจังเลยพ่อจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณดิวอะไรวะหลุดไปแล้ว ลูกหลุดไปแล้วจิ๋หาย ลูกไปไหนวะ
โอ้ย ยางสวยเลยพ่อ
พ่อครับพ่อ คร
ลูกตายคาท่อแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยลูกไปดิลูกไปดิเออ
พ่ออย่า
เอายาให้ลูก นี่ไงจับลูกก่อน
โอ้มีน้ำมันด้วยอะ
อ่าผมมึนมึนแล้วครับ
ตัวเขียวๆจะหายแล้วลูกแปลยาก่อน
พ่อผมจะตายแล
อะไร
ลูก้
ว
ลูกอย่าเพิ่งตาย
แบบว่าหัวนึกจังเลยว่า
ลูก รอพ่อก่อน ลูกอย่าเพิ่งตายนะลูกนะ
ผมเขียวแล้วครับอ่า
ตัวลูกเขียวแล้ว
ป้าป้าลูกป้าป้า
เขียว อ่าอ่า
ป้า
เฮ้ย
จะตาย
เอาลูกไปไหนวะลูกหายชิบหายลูกไปไหน
จะตาย จะตายแล้วฮ่า
ลูกหาย ลูกหายไปไหนละ
ตุ๊กตาหมีป้าป้าหมีกัมมี่แบร์
ลูกตาหมีอยู่ไหนลูกตาหมีลูกไปไหนไม่ให้ลูกไป
โอ้ยพ่อผมตัวเขียวแล้วเขียวแล้
มานี่มานี่ ตัวเขียวตัวเขียว ลูกตัวเขียวแล้วจะหายปิดประตูปิดประตูบ้านเออ
ว พี่ครับผมจะตายแล้วครับพี่
เรื่องของพี่เลยจ้ะ
เออ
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 เศร้าแล้วทิพขวัญมาก
เออ เอายาให้เอาชิบหายยาหมด
โอ้ย
ยายาอยู่ดิยาอยู่ดิ เอาลูกอ่ะยายายา
ไม่กินยาไม่กิน
เออ เรียบร้อยชนะเว้ยโอ้โห
ไม่ ไม่กิน
สุดยอดเรายังรักษาลูกไว้ได้อยู่
ผมไม่กินยา
นี่ไงเอาไปลูกเอาไปเอาไปเออ โอเค
เออ
ลูกรอดแล้วเว้ยใจมาใจมาคุณดิวอยู่ไหนวะเนี่ยคุณดิว
เออ เออ
กำลัง อบซาวน่าอยู่
เออ
ป้าป้า
อ๋อ อยู่ห้องครัวแน่เลย
อุ่นจังเลยอุ่นจังเลยป้าป้า
เดี๋ยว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 คุณดิว
ป้าป้าจุงมา
พ่ออย่าอุ้มผมไว้ดิ
สบายใจ ไม่ไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว
อย่าอย่าคุณดิวโอ้โหตัวเขียวเลยพี่หอย มาดิมาดิคุณดิวมาดิ
ไม่มา ไปเข้าไปสองมือซ้อนกันนี่คืออะไร
โอ้ยพ่อโอ้ย โอ้ย
ปล่อยผมไปด้วย
อย่าเพิ่งมาตายตรงนี้ มาดิมาดิมาดิ
มันหลุดยังไงวะ
เอ้ย
อ้าว
เอาเดดวินเฉย
โอ้ ย
อ๋อโซนห้องนอนเป็นโซนที่
ไปไหนไปไหน
อันตราย
พ่อ
คนนี้เด็กดื้อโอ้โหลงท่อไปแล้วเอาคุณดิวก็ได้ปะคุณดิวอยู่ใกล้ตัวสุด
พ่อ
ไม่อยากทำร้ายเขาเลยอ่ะ
นี่ไงคุณดิวมาดิ
พ่อครับ
มาดิลูกมาดิมาเอาลูกไหลเข้าลูกไหลเข้าบ่อไปแล้ว
พ่อ
ไม่ป๊าป๊าทำไมป๊าป๊าน่ากลัวจังเลยวะ ก็น่ากลัวเลยป๊าป๊า ป๊าป๊าอย่าย่อตัวกันสิป๊าป๊าไม่เอาไม่เอา
แต่ลูกอย่าขโมยยาพ่อลูกอย่าขโมยยาพ่อ
พ่อครับ
ไม่เอา ไปป๊าป๊าไปดูไป
ลูกไปไหนแล้ววะลูกวิ่งโคตรเร็วเลยลูกหายไปไหนแล้ว
พ่อ
อ้าว
เอาเวรกรรม
อ้าว ไม่ตายไวจัง เว้ยสนใจเขาไง
เย้
เลี้ยงลูกสองคนไม่ไรตายไหวนี่ถ้าเลี้ยงสี่คนที่จะไปไงไส้แตก
อ่ะสวยละ หวัดดีลูกอยู่ไหนกันอ่ะหืม
ผมยังเป็นพ่ออยู่เลยเนี่ย
รีแมทรัวๆ
เป็นพ่อรัวๆเลย
เอาพ่อพ่อครับ
แต่ละปีแล้วพ่อลิง
พ่อ
ไปไหนไปไหนไปไหน
พ่อ
ลูกคนหนึ่งอยู่ไหนมาดิลูกนิ้วมาดิมาดิ
ไม่เอา ไม่เอาไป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 อย่าที่เป็น
เออ จับลูกสองคนโอ้โหเลี้ยงลูกสองคนโคตร
พ่ออย่า
ไอ้ปล่อยผมไปเด้อเออไป
ลำบาก
จับผมไป
ปิดประตูปิดประตูปิดประตูเออ
จับผมเวียนหัว
โอ้ยจะไปเล่นดนตรีขอเล่นดนตรีก่อน
ไปไปไม่ให้ไปเจ้า
ไป
เอ
กุญแจ
ไปไป
เจ้ากุญแจบ้านแล้วไม่ให้ไป
อเออจะเล่นดนตร
ไปไหนีไปไหน
ไอ้จับอยู่ได้
ไปไหนไปไหนเฮ้ยปิดประตูอัดด้วยไป้ไหน
เอ ยจะเล่นดนตรี
โอ้ย
ไปไหนไปไหนไปไหน
หนีไม่ได้ ผมหนีไม่ได้
ไปไหนไปไหนไม่ไปเอาเฮ้ยลูกออกไม่ได้
ไปไปเถอะ
ประตูปิดประตู
ไปไปเถอะ
พ่อ
ไปไป
พ่อ
ดีไงจับลูกจับลูก
พ่อ พ่อ
เฮ้ยลูกวิ่งลูกวิ่งลูกวิ่ง
พ่อ
ไอ้ จับง่ายจังวะเนี่ย
พ่อ
โอ้ย
พ่อพี่ชายดื้อกว่าผมฮะพ่อไปดูพี่ชายเหอะพ่อ
เหนื่อยนะลูก โอ้นั่นพี่สาว
โอเค คนเดียวไปไหน
เราเล่นโหมด The Hungry Game เย้
ใครฮังเกอร์เกมปะ
ไม่ใช่
นั่นก็เกม
ดูสิว่า
เป็นเด็กหมดเลย
โอ้ยโอ้ยตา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 ย
เฮ้ยหรือว่าต้องแย่งอาหาร
แข่งกัน น่าใช่หรือเปล่าวะอืมนั่นแหละ
สอง
พี่ลิงพี่ลิง
หนึ่ง โอ้ยโอ้ยทำไม
เฮ้ยเอ๊ะ
ได้คอนคอนคอนเออคอนคอนตีตี
นี่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โห
เอ๊ะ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 
โอ้ย
ไม่รู้ว่ากินอะไรหมดมีอะไร poison ระเบิด poison grenade what the ไป
โอ๊ ย
what the อะไรเนี่ยเดี๋ยว
ได้เดี๋ยว
ลงสีม่วงไม่ไปแล้วไปแล้วเอาเฮ้ยมันโดนดูดมันโดนดูดมันโดนดูดอ้าตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
what the หน้านี่เป็นอะไร
โอ้โหออกไปแล้วค่ะออกไปแล้วค่ะ อ้าวนิวคงตายแล้วเหรอ
อันนี้คือ นะ
อ่ะเบบี้วิน
คือตายคือชนะใช่ไหมหรือไงเดี๋ยวมันลอยขึ้นไปข้างบนนี่คืออะไรเดี๋ยว
ลอยขึ้นไปบนฟ้าเลย
งง ขอยลอกขอยลอก
โคตรงงเลย
งงมาก
ไม่เข้าใจเกม
อ่ะ rematch rematch
โอ้ตายไม่ทันเมื่อกี้เนี่ยเสียใจ
อ้าว
โอเคไหม
ดีตามแบบกันนะ
การนี้ก็ได้
อ่า เออ
งั้นเกมต้องเป็นพ่ออะ
เออเออพ่อ
เกมอยู่ปะเกมอยู่ในเกมปะ
อยู่ในเกมค่ะ
อยู่อยู่ คุณอยู่ไปไหนแล้ววะ แน่แน่แน่
อะไรอ่ะ
แน่ แน่ โอ้โหขนตางอนมากเลยนะลูก
อันหนึ่งนะอันหนึ่งอันหนึ่ง มีคนจะคอตะไกเสียงมันหาย
โอเคโอเคโอเค
พ่อครับ
อันหนึ่งอะซ่อนมาหนึ่ง
ว่าไงลูกว่าไง
ผมไม่รู้อยู่ไหนแล้วครับพ่อ
หนูอยู่กับแมงมุมเลย
โอ้เปิดสกายไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยววอเดอร์
ผมไม่บอกครับ
เมาหาย อีบ้าใครคอตะไกเนี่ยเมาหาย
หนูอยู่กับแมงมุมเหรอลูก
ครับผมอยู่กับ แมงมุมสีชมพู
แมงมุมบ้าบออะไรสีชมพู
นะ
ได้ยินเสียงเปิดตู้เมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย
ผมปิดไกลไม่ได้ทั้งมัน
พ่อครับ ผมอยู่อยู่ไหนก็ไม่รู้
เอ๊ะ
ไม่เสียงมันเบาเบาเสียงเสียง
มันล็อกอยู่เข้าไม่ได้
โอเคหายแล้ว
อ่าฮะ แน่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 ไปไหนไปไหน ครับเออมาดิมาดิมาดิ มาดินี่มาดิมาดิเลยเอาเฮ้ยลูกหาย เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปไหนไปไหนไปไหน
ไปก็ไปเถอะ
ไปไหน
พ่อครับ
ไปก็ไปเถอะ
ชาตินี้
มาดิมาดิมาตรงที่นอนดิเดี๋ยวมีกางเกงบ็อกเซอร์อยู่เอาเฮ้ยลูกหายจับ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 
ชาติหน้า
เอาลูกไหลเข้าตู้ไปแล้ว
ชาติหน้ามีจริงขอให้เราเจอกันใหม่นะฮะพ่อ
ไม่ลูก
บ๊ายบายครับพ่อ
ตาย โอ้โห คุณดิววิ่งไวมาก
ไปผมไปเลย
ลาก่อนครับพ่อ
ไปผมไปเลย
ผมไปแล้วครับพ่อ
ไปยุ่งกับเกสไปดิยุ่งกับผมทำไมนั่นไง
เอาลูกตายคาบ่อน้ำ
พูดแต่มองดูผมอะแล้วเกสอะ
จิมจิมเจอกับไมเคิลหน่อย
จิมจิม
ไมเคิลเมเยอร์
มิเชล
ไมเคิลเมเยอร์จะปั่นไฟใช่ไหมคนเดียว
สวัสดีลูกๆทุกคนอยู่ไหนกันน่ะหืม
อืมดูจอดำอยู่แป๊บนึง
ลูกสวัสดีนะ
ดีนะคุณดิว
สวัสดีนะลูกๆทุกคน
สวัสดี
ไหนวะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะอย่านะ
ว่าไงลูกว่าไง
มา
ไปแล้ว
ไปก็ไปเถอะลูกจัดการลูกลิงไปลูกลิงอ่ะลูกลิง
อ๋อลูกลิงเหรอได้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 ลูกลิงก็ลูกลิงเอาลิงไปไหนแล้ววะเนี่ย สวัสดีลูกอย่าดื้ออย่าดื้อ
ไอ้ยังอุตส่าห์จับได้
ลูกอย่าดื้อลูกอย่าดื้อโอ้โหมีมีดตาย
ยิงยิง
โอ้ยลูกไฟดับไม่ได้ลูกติดเฉียงไม่รู้
ปล่อย ปล่อยปล่อย โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยคุณครู
เออ กินถังเอือ
นั่งไงตายก็
โอเคตายละโอเค <laughs> ทำไมมันปล่อยไม่ได้อะมันคลิกปล่อยไม่ได้อะ มาเลยลูกเดี๋ยวแม่จะจัดให้
พัดลม
จัดให้อย่างสาสมกันเลยทีเดียว
พัดลมเย็นดีครับ สะสมเลย
แอบหวัดดีลูกนะ
อ่าไป
ดีครับ
หวัดดีนะ
เนื้อไปเนื้อ
ไม่ปล่อยหรอก
ไปเนื้
จะได้รู้ว่าความมึนหัวมันเป็นยังไง
อ ลาย ลายตาจุ๊บ
<laughs>
แล้วมีการเอาเข้าตู้เย็นเลยนะตู้เย็น
แมงมุมอ่ะแม่แมงมุมน่ากลัว
ไม่ต้องเลยอยู่ตรงนั้นไป
แดกถังสีแม่แดกถังสี
แล้วอีกคน
ถังสีแม่เออ
นิ้วคงอยู่ไหน
เออ
แมงมุมอยู่แมงมุมน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ เออ
แล้วแม่คุมมันอยู่ไหนวะ
เออ เออหลายแต่
เราไม่ปล่อยด้วยเราจะอุ้มคุณครูไว้เงี้ย <laughs> อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อมันมี
อ้าวโหปิดประตูอัดหน้าแม่เลยนะลูกลูก
อ่
ไป
หวัดดี
า
แล้วไปแล้ว
ลูกออกไปออกไปลูก
อืม อ่า ไม่ไปไหนเลยอ่ะอ๋อ
<laughs>
ปล่อยหนูไปเถอะ เป็นเด็กดีแล้วเนี่ย
อยู่ไหนอะลูกอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นชักมีอะไรบ้าง
เป็นเด็กดี เงี้ย เงี้ยกินถังแฟบเงียบเงียบเอาขโมยกุญแจได้
อะไรวะ
อ่ะโดนกุญแจได้ไปละ
วันนี้อุ่นไหมเนี่ย ไม่ช่วยเลยเลย
ตรงนี้มันน่าจะมีที่ปลดล็อกหรือเปล่า
อยู่ห้องนี้ไปนะลูก อย่าดื้อนะลูกนะ
ได้ครับ
ห้องนี้น่ารักมากเลยเฮ้
ไอ้ลูกลิงมันอยู่ไหนนะลูกลิงนะฮะ
เฮ้กระโดดกระโดดกระโดด
ลูกลิงนะฮะ
ทำไมห้องนี้ไม่มีปลั๊กไฟเลยเนี่ย
ลูกลิง
เปิดน้ำแป๊บ
ลูกลิง
น้ำอร่อยน้ำอร่อย
เนี่ย
เดี๋ยว
มัวแต่ดูผมมาเจอเลยไง
ลูกลิงอยู่ไหนวะ
น้ำอร่อย แฮ่แฮ่เออ
โอ๊ย
นั่นไงเห็นไหมผมไม่ได้ตายที มัวแต่มาดูผมเนี่ยทุกครั้งเลยคืออะไร
เอาไปเอาไปเอาไป ลูกลิงแม่งตายไวจริงๆเลย
โอ้ โอ้นะคุณเดียวโอ้นะ
ทันได้ทำอะไรเลย อยู่ในห้องกันนะ
พ่อครับ
เอาผมเป็นพ่อเฉยมาพ่อ
อ้าว เดี๋ยว
เอา
อ้าว
ว่าไงลูก
เอาพ่อครับพ่อ
ว่าไงว่าไง
พ่ออย่าอุ้มผมฮะพ่อ
เอาลืมลืมลืม
พ่อ พ่ออย่าอุ้มผมฮะพ่อพ่อจะปิดประตูใส่ผมอีกแล้วทำไมอะพ่อโอ๊ย โอ๊ยพ่อ
ว่าไงลูกว่าไง
ผมอยากไปเดินเล่นครับ
ไปไหนไปไหนไปไหนไป
ในนี้ครับพ่อปิดประตูครับ
อัด เอาอะไรอ่ะ ดับเบิลเคนคาแรคเตอร์
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้มันขึ้นอะไรไม่รู้อะ
อันนี้ครับพ่อ
เอาไปแล้วลูกไปแล้วชิบหาย คุณดิวไปไหนแล้วคุณดิว
แอบออกมาอยู่
แอบออกมา ร้ายกาจมากลูกแต่ละคนเนี่ย
แอบดูแอบดูเพื่อนกำลังจะไหม้ฮะพ่อ ฝาแฝดผมไหม้แล้วฮะพ่อ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเด็กคนนี้นี่ยังไงเนี่ย มานี่มานี่
ไม่ต้องมาบอกกันด้วยเนี่ย
พ่อฝาแฝดผมจะไหม้แล้วฮะพ่อ
ที่โกง
ขี้โกงไงคุณดิว นี่คุณดิวคุณดิวเอาเฮ้ยคุณดิวหายคุณดิวไปไหนแล้ว
ไม่เอา
คุณดิว คุณดิว
จ๋า
ไหน มารับยาช่องหนึ่งนี่
เล่น เล่นน้ำดีกว่า
เล่นน้ำอีกแล้วเหรอ กระโดดไม่ถึงสักที เอาคุณดิวหายไปไหนอะเอาคุณดิวตาย
โอ๊ย
สุขครับสุข
What the hell
ตายได้ไงอ่ะ
คุณดิ
อัน
เป็น
วมา
อันนี้
เป็น
ตายได้ไง
ปิ้งอยู่
อ๋อ
ปิ้งอยู่อ๋อ
พ่อผมเป็นละคนแต่ทำไมผมออกมาเป็นลิงสองตัวคะพ่อ
แม่เป็น แม่เป็นอะไรวะ
แม่เป็นลิงเหรอครับ
แม่เป็นชะนี
อันนี้
กำ พ่อมาไวเกินพ่อ
กับที่เดิมครับ โอเคปล่อยโอเคน่าจะไม่บั๊กมั้ง
ไม่บักครับ
ไปไหนจ๊ะ
กระโดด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 
กระโดดกระโดด
กดไม่ได้
กระโดดกระโดดกระโดด
กระโดด
กดเอาไม่ได้หยิบไม่ได้วัดเดอเกิดอะไรขึ้น
กระโดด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 
หยิบลูกไม่ได้อะลูกจะไปไหนลูกลูก
กระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดด
ชอนเนี่ยลูกเดออืม
พี่เกณฑ์แหลกปะพี่เกณฑ์แหลกปะ
ไม่ค่ะ ได้เลยค่ะ
เอาละ
ผมโดไม่ได้โดลูกไม่ได้เลยเอาลูกไปแล้ว
เอ๊ะกระโดดกระโดด
พ่อครับพ่อ
อ้าวเกิดอะไรขึ้น ฮะ ไปไหนเนี่ยไปไหนลูก
พ่อ
ในตู้เย็น
พ่อ
ในตู้เย็นเลย
รู้สึกเหมือนกับว่าได้คนเดียว
ไอ
อีลูกหน้าลิงนี่ทำไงเนี่ยลูกหน้าลิงมันไม่ออกมา
ไป
อีลูกหน้าลิง หน้าลิงทั้งคู่
ไอ้ลูกหน้าลิงคนเนี้ยไอ้ตัวนี้
<laughs> หมวกคาวบอยเหรอ
หยิบไม่ได้หยิบได้คนเดียวอ่ะ อืมเมียจ๋าอยู่ไหนเนี่ย ไหนจะกลับมาหาลูก
พ่อครับผมจะตายแล้ว
ทำไมรีบตายจังเลยลูก
<laughs>
อะไร
แอะ
ตายคามือคืออะไร
โหวตอีกรอบไหมมาพี่เกตพี่เกตต้องไม่พักรอบนี้
ก็ปักเหมือนเดิมปะ
ไม่ต้องอุ้มแล้วคุณเอวเชื่อผม
เฮ้ยผมทำอะไรวะ
เดินตามลูก
โอเคโอเค
พาลูกไปล่องเรือส่องสัตว์และรีดตีกอล์ฟ เอาอีกคนหนึ่งมันยังไม่กดอ่ะใครยังไม่กด
กดดิ กดคนเดียวก็ได้ไหมสองคนก็ได้ไหมสองคนขึ้นไป
ไม่ได้เลยมันต้องกดสามคนเลยเนี่ย
เกินครึ่ง ไม่ผมเคยไม่กดนะก็ได้
ยอด
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย